ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุด Channel นะครับ เอานะครับมาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับอ่ากับมือกับเป็นวันที่อ่าวันพุธที่ อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แรมสิบสองค่ำเดือนสิบสองปีมะโรงนะครับ พ้อกันมื้อนี้นะครับตาสุดกสิพา เอฟ ซี ไปติดตาม อ่า เบิ้งเลขของเหรียญสตางค์ สตางค์เงินนะครับเป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญสตางค์สมัยเก่านะครับตั้งแต่รอสอ อ่า เจ็ดสองนะครับซึ่งเป็นเหรียญเงิน เหรียญสิบสตางค์นะครับ อ่าซึ่งตาสุดก็ได้นำมา อ่าจาก ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ เก็บรักษาไว้นะครับ หลาย เก็บรักษาไว้หลายอยู่นะครับ ตาสุดก็เลยได้ ขออนุญาต เพิ่นนะครับได้มาทำพิธี เฮ็ด แนวทางเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับ นะครับตาสุดกับสิพา เอฟ ซี ไปเบิ้งนะครับ ที่ตาสุดเฮ็ดไว้นะครับตั้งแต่วันอังคารนะครับ เฮ็ดไว้แต่วันอังคารนะครับ ก็ได้เลขสามตัวสองตัวนะครับ เอฟ ซี เบิ้งนะครับพิจารณา ว่ามันสิ เป็นจังไดนะครับสิถือถือใจ เอฟ ซี บ่นะครับ เอานะครับ เอฟ ซี เบิ้งเลยนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับใกล้มือใกล้วัน เข้ามาแล้วนะครับจ่อมอมาแล้วนะครับ ซึ่งตาสุดก็จะให้ เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญสตางค์นะครับเหรียญสตางค์ซึ่งเป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญสิบสตางค์นะครับ ตั้งแต่รอสอเจ็ดสองนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญเก่าแก่นะครับ เพิ่นก็ได้เก็บรักษาไว้อนุรักษ์ไว้นะครับ ซึ่งตาสุดก็ได้นำมา ทำพิธีสวดยัดแล้วก็ ทำพิธีขอเลขเลยนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับเลขเพิ่นนะครับ นะครับ เอาให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับตีเบิ่ง เพื่อว่าสินำไป หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นให้มาแบบนี้นะครับ นะครับ เอาสำหรับเลขสองตัวนะครับ แต่สุดก็ว่าตีว่าเป็นศูนย์นะครับหลักสิบนี่นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่สิเป็นหก สิเป็นหกก็เป็นแปดนะครับหลักหน่วยนี่ครับหลักหน่วยนี่สิเป็นหกเป็นแปด นะครับสำหรับเลขสองตัวนะครับตีเป็นศูนย์ หกศูนย์แปดนะครับ ศูนย์หกศูนย์แปดนะครับ สำหรับเลขสองตัวนะครับ เอาเลขสามตัวนี่ อาจจะเป็นเป๋านะครับงวดนี้ สิเป๋าบ่นะครับ แต่ว่าแต่สุเทศมาได้เป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นนี่ เป็นศูนย์นะครับหลักร้อยเพิ่นนี่ หลักร้อยนี่เป็นศูนย์ แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยนี่ คือกันนะครับ เป็น ตาสุดตีเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับตีเป็นหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ตีเป็นหกหกนะครับ ตีเป็นหนึ่งหนึ่งตีเป็นหกหก อาจจะเป่านะครับหกหก หนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดเจ็ด ไปลักษณะนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ เอา เอฟ ซี พิจารณาเบิ้งนะครับ อ่ะตาสุดสี เขียน ให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับตัวที่ตาสุดตีไว้นะครับ ที่ตีไว้ นะครับ ให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับ เขียนให้เบิ้ง เป็นลักษณะนี้แหละนะครับ เป็นสามตัวสิเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หกหก ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับ เจ็ดเจ็ดนำกันนะครับ เจ็ดเจ็ด ฮะ นะครับ มีอะไรแบบนี้ เอา เอฟ ซี เบิ่งอีกนะครับสิตีคือกันบ่ ตีคือตาสุดตี ไว้บ่นะครับ เอา ให้ เอฟ ซี แคปไว้นะครับแคปไว้ ไปพิจารณาเบิ่งไปตีเบิ่งอีกนะครับ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับสองตัว สำหรับสามตัวนี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ อ่า ที่เป็นเป่าบ่นะครับงวดนี้ สามตัวนะครับ เอา นะครับเนี่ยถ้าสุดตีไว้แบบนี้นะครับ ถ้าสุดตีได้แบบนี้ เอฟ ซี ตีคือกันบ่ก็จังพิจารณาเบิ่งเอานะครับห้ามตีบ่คือกันนะครับ อ่านี่แหละครับ เอานะครับ เอฟ ซี แคปไว้เลยนะครับแคปไว้แคปไว้นะครับ เอาแคปน้ำตาเทียนไว้จะก่อนนะครับ เอาหนึ่งสองสาม เอาแคปครับ อ่าโอเคนะครับเอา ตาสุดตีได้แบบนี้นะครับอาจ เอฟ ซี อาจจะตีบ่คือกันกับตาสุดก็ได้เห็นบ่คือกันก็ได้นะครับ อ่า บุญวาสนาของคนเฮามันบ่ทอกันนะครับบ่คือกัน อาจจะเห็นบ่คือกันก็ได้นะครับเอา เอฟ ซี แคปเลยนะครับ ที่ตาสุดตีไว้นะครับ อันหนึ่งสอง แคปครับโอเคนะครับ เอานะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้ เอฟ ซี นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คันเฮาเห็นแล้วคันเฮามักเฮาก็จังพิจารณานะครับจังเอา อ่า บ่มักกะ เบิ่งผ่านไปซะก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าเหรียญนี่ อ่าหัวก็เฮ็ดเที่ยแรกนะครับครั้งแรกนะครับเหรียญเงินเป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญสตางค์เงินนะครับ เราก็เฮ็ดครั้งแรกนะครับเที่ยแรก เอานะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับตาสุดก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจังพอกันไหมโค้งสุดท้ายนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบปุ่นละนะครับ จังพอกับตาสุดไม่อีกนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาชมในช่องของตาสุดก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่โศกตลาบลังไหลเข้ามาเทเข้ามา ในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ